ครับผมลักกี้นะครับวันนี้นะครับผมจะมาทดสอบนะครับ ZMART E นะครับกล่องประหยัดน้ำมันนะครับลดควันดำช่วยโลกร้อนนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราเร่งให้ดีขึ้นด้วยนั่นเองนะครับนะฮะนี่คือกล่องนะครับเจ้าตัวกล่องตัว ZMART E นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาทดสอบแล้วก็ทดลองกันนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับนะฮะก็จะพาทุกคนนะครับมาดูกันนะครับก่อนติดตั้งนะครับมารีวิวกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้ช่วยลดควันดำได้จริงหรือเปล่านะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะฮะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องนะครับลองดูนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้นะครับก็คือนะครับเรายังไม่ได้ติดตั้งนะครับเดี๋ยวเราจะมานะครับติดตั้งกันนะครับสำหรับเจ้ากล่อง ZMART E ตัวนี้ด้วยนะฮะนะครับตอนนี้ก็ให้ดูกันเลยนะครับว่าเรายังไม่ได้ติดตั้งนะครับเพราะว่าเจ้ากล่องตัวนี้เห็นไหมฮะยังอยู่ที่ผมอยู่นะครับเราจะมาติดตั้งนะครับเจ้ากล่อง ZMART E ตัวนี้นะครับเป็นกล่องประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ยังช่วยลดควันดำครับรวมไปถึงนะครับยังช่วยให้อัตราเร่งดีขึ้นด้วยนั่นเองนะครับนะฮะ ง่ายๆครับนะฮะสำหรับเจ้ากล่องตัวนี้นะครับสายฝั่งนี้นะครับจะเห็นนะฮะสีแดงแล้วก็สีดำนะครับก็คือสีดำนะครับเข้าขั้วลบนะครับต่อเข้าแบตเตอรี่นะครับเข้าขั้วลบส่วนสีแดงนะครับเข้าขั้วบวกนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวสร้างประจุนะครับไอออนนะครับนะครับ ยัดตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ นะฮะปลายประจุตัวนี้เลยนะฮะ นะฮะ นี่ครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ ยัดไปในท่อเลยนะฮะ ยัดไปในท่อเลย เราก็ใส่ที่เดิมเลย นะครับ นี่เองครับแค่นี้เองครับ แล้วก็ที่เหลือ เราก็ ขันน็อตครับ อัดกลับไปเหมือนเดิม ติดตั้งง่ายมากครับเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งกันที่ขั้วลบกันก่อนเลยนะครับนะฮะในส่วนของการติดตั้งตรงนี้ด้วยนะครับกับกล่อง ZMART E ของเราด้วยนะฮะ ครับต่อมาครับก็จะเป็นที่ขั้วบวกนะครับตรงนี้เลยนะฮะ ครับการติดตั้งของเราง่ายมากเลยนะครับ โอเค เมื่อกี้นี้ก่อนเราติดตั้งเนี่ยเราสตาร์ทแล้วเนี่ยควันเป็นดำอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ควันดำหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญเลยนะครับ ผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ครับก็จะสังเกตเห็นว่า จากปกติตอนแรกควันเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ถือว่าหายไปเยอะนะครับหายไปเยอะนะครับเห็นแล้วใช่ไหมครับ